สวัสดีคุณผู้ชมครับวันที่ 9 สิงหาคมฮะ 2567 ครับพาคุณผู้ชมมาชมที่บริเวณตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับนะฮะพาคุณผู้ชมมาเก็บภาพสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะได้เห็นว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างส่วนตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับนี่ฮะทางนั้นก็เป็นข้างหลังเป็นกับข้าว นะครับ นะ ว่ายังไงครับทางนี้เป็นไงบ้าง
ให้นาตีโนนให้ 150
นี่ฮะ กำลังซีเรียสเรื่องโอนเงิน
คนเข้าบัญชีนะหนู
นี่ก็จะเป็น ขิงนะฮะขิงอ่อนนะฮะมีผักบุ้งมี
รู้ไหมเนี่ย ใคร
จะลงมีอะไรเยอะแยะเลย นะให้ดูบรรยากาศทางนู้นนะฮะนี่คือ ตลาดสดเมืองสุรินทร์เวลา ขณะนี้เลยนะครับ 20 นาฬิกากว่านะครับ พี่นุนาครับนี่ร้านพี่นุนา สาวสวยจากตำบลสลักใดของเราเหมือนเดิม นะฮะนี่ฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้เขามี ของจาก ผู้สูงอายุ ตรงไหนบ้าง
ของผู้สูงอายุอะไรหมดไปเรียบร้อยแล้วบางส่วน
อ๋อ บางส่วนแค่เดียนะ ก็ประมาณนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศในขณะนี้ นะฮะ 2 ทุ่มกว่านะครับให้ดู อันนี้ตรงนี้จะเป็นร้านของแม่เยานะฮะ แม่เยาน่าจะไปซื้อผักนะแม่เยา
ยาวเดินสายจ้า
เดินสายซื้อผัก พืชผักสวนครัว มีอะไรขึ้นบ้างอะไรลงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ โอ้จะหลับแล้วฮะจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้วดูตาดูตาดูตา <laughs> จะหลับแล้ว โอ้ย
โอ้ย เดินมาใกล้
รู้ว่าเดินมาใกล้จะหลับให้ดูเลย เนี่ยบรรยากาศนะฮะร้านพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบผักอะไรขึ้นบ้างตอนนี้
อย่าง
ขึ้นทุกอย่างเลยเหรอ
จาก200 กว่า
โอ้โห
แพงมาก
แพงมาก สิ่งที่เราทำใจเราก็ต้องทำใจเนาะ โอ้ทางนี้กำลังแซ่บอยู่โอ้เบาะละหองบัตรบางโปนบัตรกำลังยำเบาะละหองเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวหลวงยำเบาะละหอง ทางนี้ ดูบรรยากาศเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงข้ามกับอารยะพาณิชย์นะ ช่วง 2 ทุ่มก็ไม่ค้าไม่ขายก็เก็บร้านเก็บอะไรแล้วเนี่ย มีพี่ยิมยานพี่ยิมก็จะเป็นแมลงทอดครับกลางวันก็จะเห็นอยู่กลางคืนยังอยู่นี่แมลงทอดนี่ ร้านพี่ยิ้มนี่ มะแรงทอดมะแรงทอดนี่นั่นนี่ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ ทางนู้นก็จะเป็น เนื้อหมู นะ เนื้อหมูเนื้อหมู นี่ฮะ บรรยากาศนะครับ เป็นผักอันนี้เป็นชุดส้มตำนะฮะ ไปตำกินเองที่บ้านชุดนี้10 บาทเนี่ย เป็นชุดส้มตำ นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านสุดท้ายก่อนถึงสี่แยกนะครับ ไปตอนนี้เขาพากันเก็บกันอะไรแล้วนะตอนเนี้ย นะครับ น้ำปลาร้าต้มสุก มีชุดส้มตำนี่แม่ค้า คนสวย นะฮะ นี่ อันนี้โอ้นี่ชุดส้มตำแบบนี้ง่ายเลยคุณผู้ชม อย่างเงี้ยไปตำได้เลยนะอย่างเงี้ยครบเครื่องเลยมีมะกอกมี ปลา มีปลาร้าด้วยโอ้แน่นอนแต่เดี๋ยวนี้ทันไหมอย่างนี้เลย อันนี้มีปูดองด้วย โอ้ง่ายเลยคุณผู้ชม นะฮะนี่ก็จะเป็นร้านของ ร้านของมินนี่ร้านของมินนี่เก็บร้านแล้วค่ะ ร้าน ขนมจีน99ร้านขนมจีน99นะครับนี่ก็สุดท้ายแล้วล่ะน่าจะหมดแค่นี้นะครับได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยเนี่ยมินนี่ กำลังช่วยคุณแม่เก็บของอยู่ นักเรียนขยันขันแข็งเลยทีเดียว ครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในช่วงของ2 ทุ่มกว่านะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยตอนนี้แม่ค้ากำลังเก็บของกลับบ้านบางส่วน นะครับเดี๋ยวก็จะมีแม่ค้าอีกชุดหนึ่งนะที่เขาขายกลางคืนมาแทนกันนะฮะสลับเปลี่ยนกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปเลยจะเปลี่ยนชุดแม่ค้าอีกชุดหนึ่งมานะครับตอนนี้กำลังดูว่า คุณยายแก้วมาหรือยังนะยังไม่เห็นยายแก้วมาเลยนะ ยังไม่เห็นยายแก้วมาเลยปกติ2 ทุ่มยายแก้วต้องมาแล้วล่ะยังไม่เห็นนะฮะ ดู นะ ยำเต้าเนามือ ยำบอกละห้องเลย เนี่ยผัก
ไม่ใหญ่ ไปเลือกว่าลูกเล็กทำไมเทมาใหญ่
เอาใหญ่ๆอย่างเงี้ยดีหั่นสนุกนี่กำลังหั่นอยู่นี่สนุกจนนี่ พืชผักสวนครัวทุกอย่างเลย นะครับ เนาะ ก็มาเลือกซื้อกันแล้วกันนะคุณแม่บ้านคุณแม่เรือนอยากได้ ผัก ก็โอ้มีโอนด้วยนี่โอนยายด้วย เดี๋ยวนี้ก็ทันไหมนะเดี๋ยวนี้ทันไหม อ่ะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมประมาณนี้กันแล้วกันอันนี้ขิงอ่อนนะ นะครับเดี๋ยวตอนกลับไม่ค่อยจัดชุดหนึ่ง ตอนหลับซันเรมยัว นะฮะอ่ะประมาณนี้ครับเอาภาพมาฝากคุณผู้ชมวันที่9สิงหาคม 2567 ครับ ขอบคุณเนี่ยติดตามและกด Subscribe ด้วยนะให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณมากครับ